ติดตามข่าวสารกันต่อนะคะกับจาม Breaking News ตลอดทั้งวันนะคะ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เอ่อมีหลายๆส่วนนะคะ อย่างเมื่อวันก่อนๆนะคะ กรุงเทพมหานครได้มีการสั่งให้งดจำหน่าย ห้ามจำหน่าย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับแอลกอฮอล์ที่มีส่วนผสมอะไรต่างๆก็ห้าม ทีนี้เนี่ยวันนี้จะมาขออนุญาตอัปเดตก็แล้วกัน เรื่องที่อยากจะบอกมากที่สุด อันนี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะคะ แม้ว่าจะมีการนำจำนวนเงินมาเกี่ยวข้อง แต่ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่สามารถรองรับได้ ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่มีการออกประกาศฉบับใหม่เมื่อวานนี้นะคะ มีการเตรียมรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สามสิบ เมษายนนี้ หากบุคคลใดที่มีอาการคล้ายกับผู้ที่ติดโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า หากคุณแสดงตัวต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อในพื้นที่ หรือในอำเภอ หรือสาธารณสุขอำเภอ หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หรือกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรืออื่นๆนะคะ ที่มีการเกี่ยวข้องกับการตรวจเชื้อ โดยที่คุณไม่ปกปิดอาการ และหลังจากเข้ารับการตรวจแล้วพบว่าคุณติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นผลบวกจริง คุณจะได้รับเงินค่าดูแลผู้ป่วยเป็นจำนวนเงิน ห้าร้อย บาทต่อวันนะคะ ขณะนอนพักรักษาตัวในสถานพยาบาลจนกว่าคุณจะหายป่วยและออกจากสถานพยาบาล สมมุติว่าคุณติดเชื้อบวกแล้วอยู่ในพื้นที่กระบี่ คุณไม่ปกปิดข้อมูลไม่ปกปิดอาการนะคะ แล้วคุณเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาล คุณจะได้รับ ห้าร้อย บาทตั้งแต่วันแรก ไปจนถึงวันที่คุณหาย ถ้า สิบ วันก็เอา ห้าร้อย คูณ สิบ ไป ก็จะได้ ห้าพัน นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นมาตรการของทางจังหวัดกระบี่ขณะที่เมื่อวานนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีออกประกาศนะคะ ฟังให้ดีๆ เรื่องปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว โดยให้สถานที่จำหน่ายสินค้าทั้งปลีกและส่งนะคะ ปิดเฉพาะพื้นที่หรือบริเวณที่จำหน่ายสุราหรือเครื่องดื่ม เอ่อ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิด โดยสามารถจำหน่ายสินค้าประเภทอื่นได้ ซึ่งประกาศฉบับนี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ก็คือวันนี้ ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ขณะที่ทางด้านของจังหวัดสมุทรปราการก็มีการเผยแพร่เอกสารเช่นเดียวกัน เป็นเอกสารที่อยากจะให้ประชาชนได้รับรับทราบนะคะ โดยเป็นคำสั่งปิดสถานที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่ของโรคติดต่ออันตรายอย่างโควิด สิบเก้า โดยให้ร้านค้าหรือสถานประกอบการขายสุราประเภทที่หนึ่งและประเภทที่สอง ที่ได้รับใบอนุญาตจำหน่ายสุราตามพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยคุณสามารถจำหน่ายสินค้าประเภทอื่นได้ ซึ่งประกาศฉบับนี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบเอ็ด เมษายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนค่ะ ข้ามไปนะคะทางฝั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรกันบ้าง มีการออกประกาศเช่นเดียวกันเป็นประกาศห้ามจำหน่ายสุรา หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายนเวลาเที่ยงคืน ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนเวลาเที่ยงคืนเช่นเดียวกัน อีกทั้งยังมีคำสั่งนะคะว่าห้ามทำกิจกรรมภายในสวนสาธารณะ และสวนสุขภาพทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดยโสธร มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน ยาวไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนอีกด้วยค่ะ ในส่วนของทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะ มีการลงนามอนุมัติด่วนนะคะ สั่งปิดสถานประกอบการสำหรับกิจการหรือธุรกิจนำเที่ยว บริษัทนำเที่ยวที่ได้รับใบอนุญาตตามพระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และธุรกิจเกี่ยวเนื่อง อย่างเช่นนะคะ ธุรกิจนำเที่ยว ธุรกิจจำหน่ายบัตรโดยสารรถหรือเรือ ธุรกิจจองห้องพัก ธุรกิจให้เช่าเรือหรือรถ ธุรกิจขนส่งผู้โดยสารทางเรือ เอ่อ ทางเรือหรือทางรถ ธุรกิจดำน้ำ หรือธุรกิจสันทนาการเป็นต้น มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายนเป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง รวมถึงนะคะ ล่าสุดมีการออกคำสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว ได้แก่ร้านค้าหรือสถานประกอบการขายสุราประเภทที่หนึ่งและสองนะคะ โดยคุณสามารถจำหน่ายสินค้าประเภทอื่นได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบเอ็ด เมษายนเป็นต้นไป จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณอยู่ในพื้นที่ไหนขอให้คุณติดตามข่าวสารให้ดีๆ หรือถ้าคุณอยากจะรวบยอด อยากรู้ทั่วทั้งประเทศ เพราะว่าอาจจะมีญาติพี่น้องของคุณอยู่ในจังหวัดต่างๆ อยากจะเสพข่าวสารนะคะ แล้วเอาไปบอกต่อก็สามารถติดตามได้ที่จาม Breaking News กับ วี เจ Cream อัปเดตตลอดทั้งวันกับเพจจามค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ